ครับตอนแล้วนะครับกับมะนาวยักษ์ลุงเกษตรครับนี่ครับ เป็นมะนาวที่มีขนาดผลใหญ่มากครับเขาบอกว่าใหญ่จริงๆเปรียบเทียบกับมือลุงเกษตรแล้วก็สำคัญเป็นมะนาวที่มีน้ำเยอะและเปลือกบางนะครับทำกับข้าวได้ครับต้มยำน้ำพริกหรืออะไรทำเป็นน้ำมะนาวก็ได้นะครับ ตรงนี้กับมะนาวพันธุ์ใหม่ที่ลุงเกษตรแนะนำครับมะนาวยักษ์ลุงเกษตรครับนี่ครับขนาดผลโตมากเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์นะครับลุงเกษตรพร้อมจัดส่งให้กับถึงท่านนะครับในราคาไม่แพงนะครับ ตรงนี้เป็นกิ่งตอนที่ตอนจากต้นที่เห็นผลผลิตแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่มีการกลายพันธุ์กับมะนาวยักษ์พันธุ์นี้ครับสามารถปลูกใส่กระถางได้นะครับ หรือจะมาชมได้ที่สวนเกษตรพันไม้ครับที่ตั้งอยู่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับและที่นี่ก็เป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรด้วยนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของพันธุ์นี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังจริงๆโทรหรือทักมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 092 864 7963 ครับกับมะนาวยักษ์ลุงเกษตรครับขอบอกว่าใหญ่จริงๆครับท่านปลูกไว้นะครับรับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังและข้อสำคัญปลูกใส่กระถางได้ติดผลทั้งปีนะครับ ตรงนี้ติดผลทั้งปีกับมะนาวยักษ์ลุงเกษตร เป็นมะนาวยักษ์ที่มีสายพันธุ์ที่เปลือกบางนะครับ แล้วก็สำคัญเม็ดน้อยมาก บางลูกไม่มีเม็ดเลยนะครับ น้ำเยอะๆเลยกันโจ๊กๆกันเลยทีเดียวครับกับมะนาวยักษ์ต้องการต้นพันธุ์นะครับ ก็เรามีกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งตอนจะส่งท่านถึงบ้านท่านเลยนะครับ ตรงนี้ในราคาที่ไม่แพงโทรทักมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 092 864 7963 นะครับ หรือจะมาชมได้ที่สวนเกษตรพันธุ์ไม้ท่าอิฐนนทบุรีครับ อยู่ในซอยท่าอิฐ32 หมู่ 18 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ กับมะนาวยักษ์ลุงเกษตรครับเนี่ยฮะ นี่ครับรับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังจริงๆกับมะนาวพันธุ์นี้นะครับ สามารถปลูกใส่กระถางได้หรือจะปลูกโชว์ก็ได้ ข้อสำคัญมันกินได้ด้วยนะฮะน้ำเยอะนะครับ น้ำโจ๊กกันเลยทีเดียวเลยทีเดียวครับกับมะนาวพันธุ์นี้มะนาวยักษ์ลุงเกษตรเชิญเลยครับ